สตรีมเมอร์สาวกับเกม Overwatch ครั้งแรก เกมนี้จะได้ไปต่อไหม มาลุ้นกัน
ไม่อยู่
ก่อนอื่นเลยบรรดาเด็กกบทั้งหลาย พวกเธอช่วยนั่งกันนิ่งๆ อยู่กับที่ด้วยนะจ๊ะ อย่ากระโดกกระเดกโยกเยกไปมานะ เข้าใจไหม เพราะสิ่งที่พวกเธอจะได้รับชมต่อไปนี้ มันคือบุคคลที่ไม่เคยเล่น Overwatch สองมาก่อนเข้าใจนะ เปิดเกมมาแน่นอน ผู้เล่นเก่าจะต้องต้อนรับเราเป็นอย่างดี นั่นก็คือ ดักหน้าบ่อเกิดไปเลยจ้า แบบไม่ต้องรอช้า
มันอยู่ตรงนู้นอ่ะโอ๊ยโอ๊ยทำไมยิงไม่โดนโอ๊ยทำไม
ใช่หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 โอ้ยไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
โอ๊ย
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
มันมีขบวนมันมีขบวน
ผมแทงไม่ตึงเข้าไปคน
ฉันต้องขออภัยในความหยาบคายด้วยนะ <laughs>
โอ้ยตายโอ้ยโดนหลังเข้าหลังเข้าโอ้ยเหนียวเลยริปเปอร์
เพื่อนเพื่อนตุยเพื่อนตุย
ผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้กระโดด
ผมทำไมยิงไม่โดนมันเลยล่ะ
เดี๋ยวนะ
ผมทำไม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันยิงยังไงเกมเนี้ยอีดอกโอ๊ยโอ๊ย
แล้วผม ค่อนค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะนวล
โอ๊ย เสีย
ใส่ใส่นัวมาคะ ผมว่าถ้าเราเล่น
แค่เริ่มเกมแรกมา ก็ถูกต้อนรับดีขนาดนี้แล้ว
โอ๊ยฉันท้อ
ห้าตานี่น่าจะคอแหกอยู่
เสียมันเราผมเล่นไม่เป็นนะ
ผมขอโทษ อย่าเพิ่งคุณทำไมผม อู้เอาเพื่อนเหรอเอาจิไปไป
ดิฉันก็ได้รับรู้ถึงความพ่ายแพ้อย่างเต็มประตูเต็มอกเต็มใจในการพ่ายแพ้เสียเหลือเกิน
เพื่อนบอกกูไม่เล่นแล้วนะ
เพื่อนเพื่อนไม่เพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่
อ๋อเพื่อนรออยู่ เพื่อนรอเพื่อนรออืม อืม
แต่มันฮิวได้ปะเนี่ยมันฮิวได้ปะเนี่ย
เที่ยวมันเที่ยว
อันนี้คืออะไรวะ
เอ้ยอยู่ได้หรือเปล่า ผมผมไม่อยากออกไปเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือจะเสื้อเฮ้ยเฮ้ยผมผมมาผิด
ผมไม่อยาก ผมไม่อยากออกอ่ะ
ผมมาผิด ผมเฮ้ยเพื่อนไปไหนเมื่อกี้เพื่อนตายเหรอเพื่อนเลยจะเสื้อ
เออ เออ
โอ๊ย
โอ๊
โอ๊ยเสื้อ
ย
ผมผมอยู่หลังฐานมันโอ๊ย
คุณอยู่ไหนก่อน
โอ๊
คุณโดนได้ได้ได้ผมตาย
ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊
ผมโดนตาย
ย
สมกับที่เป็นประสบการณ์การเล่นครั้งแรกจริงๆ มันช่างน่าจดจำเสียเหลือเกินอะนะ
ไอ้สัตว์อะ
เออ
เอ้านี่ผมฮิวนี่ผมจะยิงมันทำไมวะ
เออ อีเมอร์ซี่มันทำอะไรได้นะ <laughs> ผมลืม บิน บิน บิน
มันไม่ควรที่จะ
บิน บินผมบินทำไมก็ไม่รู้
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยผมติด
โอ๊ยโอ๊ยผมเข้าใจละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยโอ๊ยเหลือจะเชื่อโอ๊ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง พี่ใครวะพี่ใครวะ
เชียเชียมันเล่นยากมากเลยอะเนี่ยผมอยู่ข้างในไงเมื่อกี้
คุณอามี่อยู่ไหนอ่ะ คุณอามี่อยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้
อ๋อคุณอามี่อยู่ข้างในโอ้โดนยับยับเลยเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ปะมันต้องมันต้องโอ๊ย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 
คนไทยจะ คนไทยจะยับ ยับยูยี่
เซเซ
ยับยูยี่
สองสาวสองซับที่แม้กระทั่งตามหาว่าเพื่อนอยู่ไหนยังหาไม่เจอ
Reaper เข้าริป Reaper แม่งกำลังบูบี้เราอ่ะ
มันลูกพี่เราทำไมอะ
เนี่ยแหละ
เอ้าแล้วทำไมผมยิงไม่ได้อะ
โห ไอ้ใครวะนั่นเมอร์ซี่เหรอ
โอ๊ย
เมอร์ซี่ and เมอร์ซี่
เพนไหมจริง
กดไอ้
เพนดีเพนดีมาก
กดจบไม่ทัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ผมโอ้โหขาบ้าน ขาบ้านของแท้
ตัวละครที่ซ้อมมานั้นก็ไม่สามารถนำทีมไปสู่ชัยชนะได้
นี่คือตาแรกของเราเหรอวะเซ ทำไมมันเชี่ยจังวะเซ
ขาแรกก็ทุเรศมากเลย เฮ้ยเรามาเล่นแบบเออโอ้โหเราเราเรามาเล่นแบบล็อกด้วยเนี่ย อุ้ยแล้วทำไมเพื่อนตายกันเพียบเลยมันชุบยังไงวะกดชิปแล้วชุบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเออคุณอาบี้ขึ้นมาคุณอาบี้ขึ้นมาก่อน คุณอาบี้อยู่กับผมก่อนคุณอย่าตายผมหิวอยู่ผมดูด
ผมผมผมโอ้
ผมเชื่อมโอ้โหผมเชื่อมโอ้ไม่ไหวไม่ไม่ไหว
โอ้ โอ้
พวกเธอคงรับรู้ได้ถึงความเละตุ้มเป๊ะเละเทะไม่มีชิ้นดีเละโคตรโคตร
ได้เลยค่ะคุณชา
เออ
ผมรู้สึกกำลังจะ
มา
ใจขาดยังไงก็ไม่รู้
มา
ใจใจผมก็จะขาดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันมันมันโดนบ้างไหมน่ะ
อุ้ยเนี่ยอยากเล่นตัวนี้มากเลยว่ะ
โอ้ยเออ
โอ้โห ไม่กี่รอบเท่านั้น
และต่อเนื่องด้วย defeat ชายแท้ครับ ชัด
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากท่าน
มันแปลกๆว่ะ
เริ่มมาก็เหนื่อยมาก
มันแปลกๆว่ะ
อ่ะและแน่นอนไม่เป็นไร มือใหม่อย่างเราพร้อมที่จะสู้ต่อไปเสมอ ไม่ต้องไปหวาดกลัว เราต้องลองก่อน ไม่ว่าจะเป็นซับก่อนแล้ว อืม
หมายถึงจะเล่น
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
จะเล่นเป็นเป็น
ตาย
damage เป็น
ว้า
sup หรือว่าเป็นอะไรดี
ยาเบ้ยาเบ้เนาะ ยิงย้อยมันทำไมฉันยิงไม่ค่อยโดนแปลกๆหรือมันอาจจะโดนแต่ไม่รู้
คุณดอนอีฉันทำ
โอ้ย
damage ด้วยนะเมื่อกี้ฉันไม่ได้อีฉันลืม skill ว่ะ
ว้าย
ทุกท่าน
ผมกำลังยิง ยิง ยิงแบบยิงแบบงงๆจู่ๆผมก็อยากเปลี่ยนตัวละ
เออกูว่าแล้วไอสัตว์ไอไอบ้า
ถ้าพวกเธอสังเกตเห็นแล้วก็ เธออาจจะเห็นฉันฮิวให้ศัตรู แล้วก็ทำ damage ใส่เพื่อนตัวเองใช่ไหมล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวมันมีทางอื่นไหมแป๊บนึงนะ ผม ผมกำลัง
คุณนอนโดนดึงต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
กำลังอยากที่จะ ผมอยากที่จะอือเต็มหลังหลังเอ็นอ้า
โอ้ยเจ็บอ่ะคุณนอนหนีเถอะ
โอ้โห
คุณหนีก่อนเลย
ฝั่งนี้โค้งกินได้วะ
ฉันโคตรจะไม่ชอบเลยนะ
ไหนนะโจ๊กเกอร์คุง
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาทูย่า
อุ้ยคุณน้องฆ่าได้แล้ว
โอ้ยโอ้โหเลือดเหลือสิบเหลือที่เสื้อโอ้โห
ผมเดิน ผมเดิน เดินงงมาก ผมมาแล้ว มาเจอความวุ่นวาย <laughs> เมื่อกี้ผมเดินไปไหนก็ไม่รู้เว้ย
เดี๋ยวเฮ้ยคุณเดินไปไหน
ผมอ้อม ผมอ้อมอ้อมสักหน่อย
ได้ได้ได้อ้อมได้อ้อมได้คุณดอนกำลังคุณดอนกำลังไอ้นี่อยู่
เลยนี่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 เลย อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเหลือจะเสื้ออู้
อิงอะ ย่าย่าย่าโอ้โห เล
คุณดอน
ย
คุณดอนผมขอร้องละ คุณดอนผมไม่ไหวแล้วคุณดอน
เออ เออ
Damage ก็แล้วอ่ะ
เพี้ยน เฮ้ยเพี้ยนเพี้ยนผม
โดนไหมน่ะ
เพี้ยนผมเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนผมอ้า
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า ไม่มันเขาโดนเราแต่ผมมันไม่โดนเขาเลย ไม่นะ
ผมหิวก่อนผมหิวก่อนแล้วแป๊บ
เป็นอย่างไรเราเราพบเจอได้หรือไม่อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง ได้หรือไม่ได้หรือไม่
ลงแล้วอีนี่อีกแล้วโอ้ไม่ชอบกระโดดอีเกเจ
ได้หรือไม่นะ อีนี่มันชอบกระโดดเอ้ยกูลืมกระโดดใช่ใช่ใช่อีเกนจิ
เกเจไม่กระโดดเก่งมาก
เอาเออจริงเหรอจริงเหรอคุณแต่เกนจินี่กระโดดไม่เป็นนะไอ้ไอ้ที่ capture มึงอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่เหรออ๋อโอเค
ว้ายว้ายว้าย ผมโดนอะไรอ่ะ อ๋ออยู่นู่น
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ตรงนู้นเพียบเลย
แค่แล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไอ้ไอ้หมา
ไม่นะน้องอันนี้ผมโดนทำร้ายไปแล้วออกตกใจ
เฮ้ยแม่ เฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยโอ้ยฮะเฮ้ยเฮ้ย
เป็นอย่างไร
เฮ้ยเฮ้ย
ผมกำลังเออ
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้
ผมกำลังลมลมลมท้ายเอาตกเหรอวะ ตกเหรอวะ ไม่นะเกเจ เกเจกู
โดดโดดยิงโชว์คมๆใช่ไหม
ยิงอะไรไม่โดนเลยตอนนี้
ไอ้หมา
โอ้ยโอ้ยไอเลเซนเลเซนเจ้าคุณ
มึงโดนอีน้องแม่มึงสิตายตายไอ้เด็กเหี้ยตายมึงตายมึงตาย
เออ อันนี้ว่าอันนี้ว่า โอ้โห my god โอ้ยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงไม่โดนเลย
แม่ โอ้ยเฮ้ยอู้อู้โอ้ยเดี๋ยวอ๋อ
ลืม ลืมสร้างตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโอ้ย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 
ไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยผมว่าผมตายวะ
อัญญานอัญญาอัญญา
เชี่ยผม เฮ้ยผมว่าผมตายแบบนี้โอ้
ผมไม่รอด ผมมา
เยอะเกินไอ้สัส
เพียบเลยเพียบเลยอ้อ
ไอ้ซับมันโอ้ยกูเหลือจะเสื้อ
อ่า ฉันได้รู้ตัวเองแล้วแหละ ว่า damage เนี่ย มันอาจจะยังไม่เหมาะกับฉันในตอนนี้
มาดิมาดิมาดิไอ้ไอ้ไม่อ้อโหแล้วมึงมาได้ได้ได้เลยตอนนี้
อีกหน่อยเจอเจสซี่ผม อีกหน่อยได้เจอแน่
พี่เสสู้สู้ อ่ะโอ้ยอยู่ข้างหลัง
เอ้าผมกดแล้วกดอีกแล้ว
อือเต็มหัวอ้า โอ้ยโดนเลยว่ะ สู้เขา
เอ้า
โอ้โดนวิดีโอ
ไม่ได้นะเซเลสผมจะต้อง
โอ้เราไปเติ มไม่นะ
ผมจะต้องผมเติมเติมอุ้ย
ผมเติมผมเติมอยู่
ผมเติมผมเติมผมเติม
เดี๋ยวอ้าโดนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอืมทำไมมันผมไม่นึกว่ามันจะเดือดอะไรขนาดนี้ทำอ้า ไม่นะคุณอาบี้
ผมเติมผมไม่กล้าสไลด์ผมไม่กล้าสไลด์
คุณอาบี้โดดคุณอาบี้โดดโดดโดด
โอ๊ย โดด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 
โอ้ยคุณ คุณเซเลน
โดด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 
ผมพี่กดกดปิดไม่ดีว่า
โดดโดดโดด โดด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 มึงแม่มึงสิริปเปอร์มึงทำเชี่ยเลย
ไม่ไหวอ่ะ ได้ไหมผมผมกำลังเติม
ผมเติมผมเติมได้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 ผมได้ผมได้ผมได้โอ้จะโอ้โอ้
ปกติมันเดือดหรอมันเดือดขนาดนี้เลยเหรอว้ายชนะเฉยเลย
และอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลองนั่นก็คือ แทงนั่นเองฉันเป็นแทงให้พวกเธอเองนะแต่พวกเธอก็คือวิ่งหนีกันเอานะพวกเธอวิ่งหนีกันเอานะฉันพร้อมที่จะรับ damage ให้พวกเธอแล้วแหละเชื่อสินี่
Power My power My power
อ๋อ อ๋อ อุ้ยอุ้ย
อยู่ใส่อ้าย อืม ผมดูด ผมแบบผมดูด ดูดแบบจัดจ้าน
โอ้ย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 
อ้า
อันนี้คือทำอะไรได้เหรอ
อย่าอย่า เอาเฮ้ย
อ้าวตายแล้วเหรอ
เฮ้ยลูกกลมๆมันมาทีมัน
ลืมดูเลือด
โอ้ ตัวแตกเลยว้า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 ย ดูด อืม
ขอบคุณสำหรับ follow นะคะโอ้ยผมตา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 ยนะ
ไปทางไหนวะโอ้ยกดผิดกดผิด ไม่ได้นี่ไม่แล้ว ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ผมตายโอ้
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ได้ลูกกลมๆแม่งมาบ่อยจังวะ
ผมอาจจะไม่เหมาะกับแทงเท่าไหร่
สร้างความเสียหาย ขอบคุณครับ
เออผมไม่อยากเจอไอ้ตัวนี้เลยอ่ะ
อือ อือ
มันคลิกขวาคือ
ผมดูด ผมดูด ผมผมดูดไม่ได้แล้ว
อืม
สวยสวยงาม จัดจ้าน จัดจ้านจัดจ้าน
พวกเธอเห็นด้วยไหมล่ะ ว่าประสบการณ์การเล่นแท้งครั้งแรกของฉันเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากตัวอื่นเลยเว้ย
คุณลินสวัสดีครับ ป๋าลิน
สวัสดีครับโอ้ยจะตายแล้วโอ้
ไม่เจอกันนานเลย
ย โอ้ย
เนซิน
โอ้ยถอยครับถอยครับตายครับ น้องมอยโอ้แต่น้องมอยกับท่านแม่เหรออ้าวมองไม้ฉันฟังหน่อยสิ
ท่านแม่เมาเป็นลม โอ้ย
ท่านแม่สวัสดีค่ะ
เอ้ ย
ท่านแม่สวัสดีค่ะ
ท่านแม่ เมาแบบออกขนมโอ้ยไม่นะเน็ตผมเน็ตผม
ผมปลาไอ้นี่ยากมากนะทุกคนอันนี้อันนี้ทำอะไรได้นะ อ้าวเหรอโอ้ยเราแพ้ไปแล้วอ่ะเขากันเราข้างล่างตรงเนี้ย
เออ เน็ตผมไม่นะ
จริงๆเราคงที่จะแบบซึบเข้าไปอีกไหม
ไม่โอเค โอเคโอเคคืออะไร มาแล้วค่ะ ผมแบบ
อืม
คุณอาบี้
ใครมันทำอะไรผมวะ
ฮะคุณอาบี้แบบว่ายิง ปล่อยฮิวใส่ศัตรูใช่ปะ
อ่ะฮะ
ส่วนส่วนผมอะ ทำ damage ใส่พี่
ยิงเพื่อนเหรอ คุณยิงเพื่อนเหรอ
<laughs> ใช่ เจ็บหัวเลย
เฮ้ยผมยิงไม่โดนเชี่ยชิบหายตาย โอ้โห อันนี้คือทำอะไรได้วะ
เจ็บหัว ความคล่องตัวของเกนจิทำให้เขาโจมตีได้จากทุกมุมดังนั้นจงดูรอบข้างให้แน่ใจอยู่ตลอดเวลาโอ้โหมีเคล็ดลับ
โอ้ เฮ้ยจะตายไอ้ห่า
มีเคล็ดลับ
เสียงเมื่อกี้เสียงอะไร
เลี้ยงผม
เสียงคุณท้อเหรอ
มาไปตัวนี้ดีกว่า มาไปตัวนี้ดีกว่า มาแล้ว
เราต้องไป โอ๊ย
ไปแล้วเลยอันนี้มันคือยิงเพื่อนได้ปะ อะไรเป็นอะไรนะลืมหมดแล้ว
โอ๊ย แบบมันเราดันเข้าไปไม่ได้เลยเลยเหรอ
เหรอคะ
เลยเหรอคะ
อือหือเรวจินเรวจินเรวจินเออใครมันจะ
ฉันต้องฉันต้องมา แทงให้เพื่อนนะ
ใครมันจะสู้เรียวจินของฝั่งเราได้วะ
สงสัยหัวใจแท้งของฉันเนี่ยมันยังมีไม่มากพอสินะ มันก็เลย ยังมาพบกับความพ่ายแพ้เหมือนเดิม
ทำไมเขาเขายิงแล้วมัน
เกินไป
slow จังวะโอ้มันอาจจะแบบว่า แบบเป็นภาค slow ใช่ปะ
เกินไป จินโอเคโอเคโอเค
พี่จินโอเคโอเค
หลังจากนั้นประสบการณ์ก็สอนให้ฉันรู้ว่า นั่งดูเขายิงหน้าเธอต่อไปจ้ะ
ผมโดนยิงคุณผมโดนคุณโดน
ดูจังหวะที่ตัวเองตายซ้ำตายซ้อนและตายไปเรื่อยๆ ดูแล้วดูอีก ดูต่อไป
ผมไม่ไหวแล้ว
ดูอย่าได้หยุด ดูมันอีก
เฮ้ยผมขอดูหน่อยเฮ้ยผมขอดูไอ้
อ่า
กว่า
กูตายอีกแล้วกูเหลือใจเชื่อ
ได้ยินเสียงเหมือนอยู่ข้างหลังไงก็ไม่รู้
จนถึงจังหวะหนึ่งแล้ว อีฉันก็ได้พบกับตัวละครที่มากความสามารถและถูกใจฉันเป็นยิ่งนัก <laughs> น่าจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย นอกจากคุณแม่ moira สุดสวยของฉันนั่นเอง
เฉยแล้วเล่นได้เล่นเฉยเอ้ย skill มันแหละเล่นได้
แต่เดี๋ยวต้องไปเล่น เล่นสงสัยต้องไปเล่นแทงห้าสิบรอบแล้วอยากได้ตัวนั้นมากเลย มาขอเป็นแม็กคือ
หรอ เออต้องเล่นแล้วงั้นต้องเล่นแล้วสิ
วะ ผมกันน้อง robot ไปโอ้เมอร์ซี่เมอร์ซี่เกมนี้มันเน้นกระโดดจริงๆเหรอ <laughs> กระโดดยงยงกันเก่งมากเลย
ดูอีกที ฉันทำได้ ฉันต้องทำได้ อันนั้นน่ะอันนั้นอ่า
คุณผมหลงทางเมื่อกี้
ไม่ต่างกับผมเลย
เอ้าผมปาโดนเอาดึงอะดึงไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อมันต้องตามน้อง อะเดือ
มันมันเด้งดึงอ่ะเซมัน
ขา
เด้งดึงไปนู่นอ่ะ
อันไหนอันไหนถึง
ไอ้ skill ผมเนี่ยแหละ
มันดึงไปนู่นเลยเหรอ
เธอมันดึงไปนู่นเลย
เว้ยลูกกลมๆนั่นน่ะนะ
ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ลอยฟ้าไปแล้วคุณอามี่
มึงโดน
ลีเอ๋ยโดนเต็มหัวโดนเต็มหัว
มึงโดนมึงโดน มึงโดนโดน โดน
แต่มันไม่ตายไง ผมเล่นตัวนี้ feel เหมือนแบบเล่นโอเคโอเค
อีดอก
ทำไม
โอ้ย
อันนั้นมันคือ ulti หรอ
มันจัดจัด
เอาเรื่อง
และทันใดนั้นเองแชททั้งหลายก็ได้ป้ายยา Battle Pass ในซีซั่นนี้ Battle Pass อะไรที่จะแจก skin สวยเก๋เปลี่ยนสีได้แล้วแบบว่ามันช่างอลังการงานสร้างไม่ซื้อไม่ได้แล้วไม่เติมไม่ได้แล้ว
เซมันเซดูนี่ดิเซเซเข้าไปใน shop อะ Battle Pass อะเธออย่ามาป้ายฉันนิสัยไม่ดี
โอ้ สี่สิบสองวัน
เหลือเวลาเป็นเดือนสี่สิบสอง
และแน่นอนก็อย่ารอช้า ฉันก็แอบกดมันเลยจ้ะ ในขณะที่เล่นอยู่ ฉันก็โยนเกมแล้วก็กด Battle Pass ไปเลยจ้ะ
จากนี้ไปทุกวันสินะ คุณอย่าพูดแบบนี้ มันก็น่าจะใช่
ทำไมเกินจริง
แต่กำลังใจนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ
ถ้าพวกเธอถามว่า skin นั้นเอามาทำอะไร มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ มันไม่ได้ช่วยให้ฉันเก่งขึ้น แต่มันดีต่อใจฉันยังไงล่ะ และฉันให้พวกเธอทายว่า เกมนี้จะได้ไปต่อไหม
เดี๋ยวอีฉันพักแล้วค่ะคงต้องพักอ่ะ
โอ้ เวลานอนมาเยอะเลย
แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องไปเล่นพรุ่งนี้น่าจะต้องขยันพรุ่งนี้ซะหน่อยอืมอุ้ยเซ
อืม ใช่ไหม
เซมีน้องลิงด้วยเซ
คะ
เซหน่อย
ไหนน้องลิงอุ้ย คุณอามี่ผม
อยากชอบเลยลิงอะ
ก็แน่นอนนะสิ บี พี มันค้ำคอขนาดนี้ เลิกเล่นไม่ได้เลยจ้า
เป็นกำลังใจให้อาวี่โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะคะ รายละเอียดอื่นๆอยู่ด้านล่างเลยนะ